ส้มเปรี้ยว โอ้ ส้มเปรี้ยว กินหยังอะล่ะ
บักหุ่งนั่นหนึ่งอะตกลงตั้งไม่รอบกับหุ่งสุก
ผู้ใดเฮ็ด
เอามันก็ซื้อกันทันเลยมันก็
โอ้ มันได้ตกลง
นั่นนะ
เจ้าคือเห็น
มันได้ไงล่ะ
เจ้าต่อยอีกแล้วติ โอ้ย พี่น้อง ข่อยเว้าแล้วก็มีบีสิไปต่อยบักหุ่งอีกเด้ว่าซั่น ต่อยมาแล้วมันก็กินบ่ได้ มันบวบ
อันนี้บ่ต่อยนี่เด็ด
เออ อันนี้เด็ดเอานี่ได้
อันนั้นมันก็สิตกลงกับแจ้งบ่ล้มดอก
อันหมู่ข่อยมีบันไดอยู่ หมู่ข่อยจะบันไดไปเหยียบปึ๊บ ขึ้นปั๊บ ไปต่อยลงมากินบ่ได้สองหน่วยคืนข่อยได้ดึกถิ่ม บวบคือยังบักอันหนาวนี่
บอกมันจะรอแถว
ตาส้มแม่ ส้มหลายติละ บักขามส้มเนาะ
เอิ้นหามึงหลายแม่แกน
เด้
แก
รถซาเล้ง
แกน
กินไหม
อันนี้คือมาเจ้งงานหาบักเล่พะนะอีหา
กินไหม
กูว่าเอาไปไสคือบ่เห็น
คือบ่บอกมันว่าข่อยอยู่ในห้อง
เอา กูบอกแล้ว
แล้วก็เปิดเข้าไป วางสิอยู่ในห้อง วางสิตัวเนาะ เขารู้เรื่องเล็กน้อยหมู่เนี่ย ถ้าเว้าให้เขา เขาเป็นคนอธิบายให้กินได้ลูก กินบักพริก <laughs> ยาย ยายบักเขือ ยายบักเขือ ยายบีต้มบักเขือซุปเนี่ย
งานที่นี่ล่ะ ต้มซุปเนี่ย เอามาเขียวๆ มากันมัน เอาสองหน่วย หน่วยหนึ่งเอา อากาศจะหมดยา แก้วที่แม่นี่
ให้น้องมัดหน่วยหนึ่ง เอาห้องเพิ่มมัน
แก้วที่แม่นี่
กินเขือ กินบักเขืออีกเหรอแม่ คุณน่ะ ไม่เอาลูก มันเอา ไม่เอา มัน
ไข่ออกละ ไข่ออก เออ ไข่ออก
เออ ไข่ออก เออ
เด็กกินตัว ถ้ากินเยอะกว่าพริกนี่ มันเปลี่ยนหลายที มันแต่มะขามบ่รู้หลายว่ะ
บ่ล้มแม่เนาะ ถ้ามันล้มมันก็จังโลนตัว
เจ้าสิให้ว่าจักเจ้านี่
ให้โลดผู้ละหน่วยมึงโลด
เดี๋ยว
เมื่อวานนี่เพิ่นก็เก็บมา มื้อนี้เก็บมาอีกบ่ บักพริก บักพริก
อ้าว ไว้เดี๋ยวมันหล่นนะ มันก็หลุดมือแล้ว
สิมันหลุดมือแล้วติ เอาเหี่ยมาแล้ว บักขามยาย เอาคืนให้ยายแม่ เอา จะเอาไปใส่ลูก เอาไปบ่ได้